ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการคุยเรื่องดาวเล่าเรื่องดวง วันนี้จะมาคุยกันต่อในเรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุ จากเนื้อหาในตอนแรกที่ได้กล่าวถึงดาวพระเคราะห์เสวยอายุ ในตอนที่สองนี้เราจะกล่าวถึงดาวพระเคราะห์แทรกว่าคืออะไร และมีหลักการคิดคำนวณระยะเวลาที่เข้ามาเสวยแทรกได้อย่างไรค่ะ ในโอกาสนี้ทีมงานขอน้อมกราบด้วยสำนึกในพระคุณครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาโหราศาสตร์ เป็นความรู้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับความรู้เรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุ ที่ทีมงานนำเสนอในคลิปนี้ อ้างอิงความรู้มาจากตำราโลกธาตุ ประพันธ์โดยพระสารประเสริฐตรีนาคะประทีป ฉบับพิมพ์ที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพพระพรหมมุนี อุปวิกาโสแย้ม ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ หนังสือลงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตำราโลกธาตุนี้ได้จัดพิมพ์ขึ้นอีกหลายครั้ง นับเป็นตำราโหราศาสตร์ไทยที่สำคัญอีกเล่มหนึ่ง ก่อนที่ทีมงานจะอธิบายถึงเรื่องพระเคราะห์แทรก ทีมงานขอเท้าความเรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุ ที่เราได้กล่าวถึงในตอนที่หนึ่ง มีใจความโดยสรุปดังนี้ค่ะ ข้อแรก บุคคลที่เกิดวันใดดาวนั้นจะเสวยอายุก่อนเป็นดาวแรก ข้อสอง ดาวอื่นๆอีกเจ็ดดาวก็จะเสวยอายุเรียงตามลำดับแบบทักษิณาวัตร หมายถึงว่าเป็นการนับตามแบบทักษะภูมิพยากรณ์ที่นักพยากรณ์เราท่านๆ นับกันจนคุ้นปากว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นั่นเอง ข้อสาม จำนวนปีที่ดาวเสวยอายุจะเท่ากับกำลังของดวงดาว และข้อสี่ เมื่อดาวเสวยอายุครบทั้งแปดดาว ก็จะใช้เวลาเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด ปี เท่ากับกำลังดาวที่รวมกันได้หนึ่งร้อยแปด จึงครบถ้วนและสิ้นอายุไข เมื่อได้ทบทวนเรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุกันไปแล้ว ต่อมาเราก็จะดูดาวแทรกกันต่อนะคะ ดาวแทรกนี้มีชื่อเต็มๆว่าดาวพระเคราะห์แทรกเสวย ตามที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนั่นเอง ในเรื่องดาวแทรกตำราโลกธาตุกล่าวว่าในระหว่างอาทิตย์เสวยอายุอยู่หกปีนั้น อาทิตย์ทำหน้าที่เสวยเองตามสมควรแล้ว พระเคราะห์อื่นอีกเจ็ดก็เข้ามาเสวยแทรกตามลำดับ จนครบกำลังของอาทิตย์โดยเกณฑ์ดังนี้ เมื่อรวมกำลังทั้งร้อยแปดย่อมเป็นของอาทิตย์หกปี ถ้ากำลังเพียงหกจะเป็นของอาทิตย์เสวยได้กี่ปี ให้คิดคำนวณตามวิธีบัญญัติไตรยางศ์ ทีมงานขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะเรื่องดาวเสวยอายุคือดาวทั้งแปดจะเสวยอายุของบุคคลโดยเริ่มนับจากดาวที่ตรงกับวันเกิดแล้วเรียงตามลำดับตามแผนภาพทักษาภูมิพยากรณ์ระยะเวลาการเสวยอายุของแต่ละดาวใดก็จะเท่ากับกำลังของดาวนั้นลำดับของการเสวยเรียงตามทักษิณาวัตรสำหรับท่านที่ยังจำลำดับไม่ได้สามารถดูตามรูปประกอบไปได้นะคะและในทำนองเดียวกันในระหว่างที่ดาวดวงใดดวงหนึ่งกำลังเสวยอายุนั้นก็จะมีดาวพระเคราะห์เสวยแทรกเข้ามาโดยเรียงลำดับดาวแทรกได้ดังนี้ค่ะดาวใดกำลังเสวยอายุอยู่ดาวนั้นก็จะแทรกตัวเองเป็นลำดับแรกจากนั้นเรียงลำดับการแทรกตามแผนภาพภูมิพยากรณ์แบบทักษาระยะเวลาของดาวแทรกคิดตามบัญญัติไตรยางศ์เป็นสัดส่วนตามอย่างดาวเสวยอายุนั่นเอง เราจะมาดูตัวอย่างของดาวพระเคราะห์แทรกดังนี้นะคะตัวอย่างแรกดาวอาทิตย์เสวยอายุในระหว่างที่ดาวอาทิตย์เสวยอายุอยู่นั้นตัวดาวอาทิตย์เองกับดาวอื่นๆอีกเจ็ดดวงรวมเป็นแปดดาวจะเข้ามาเสวยอายุแทรกด้วยนั่นคือดาวอาทิตย์เสวยอายุใช้เวลาหกปีเท่ากับกำลังของดาวอาทิตย์ในระหว่างหกปีนั้นจะมีดาวเสวยแทรกเรียงตามลำดับทักษาโดยมีดาวอาทิตย์เป็นดวงแรกต่อมาจึงเรียงลำดับการเสวยแทรกตามแผนภาพทักษาภูมิพยากรณ์จึงได้ลำดับของการแทรกดาวทั้งแปดดวงดังนี้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูและศุกร์หรือดาวแทรกเรียงตามลำดับคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นั่นเอง เพื่อให้เข้าใจและจดจำได้ดียิ่งขึ้นเราจะมาดูตัวอย่างที่สองนะคะยกตัวอย่างว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเสวยอายุนั่นคือดาวพฤหัสบดีจะใช้เวลาเสวยอายุสิบเก้าปีเท่ากับกำลังของดาวพฤหัสบดีในระหว่างสิบเก้าปีนั้นจะมีดาวเสวยแทรกเรียงตามลำดับทักษาโดยมีดาวพฤหัสบดีเป็นดวงแรกต่อมาจึงเรียงลำดับการเสวยแทรกตามแผนภาพทักษาภูมิพยากรณ์จึงได้ลำดับของการแทรกทั้งแปดดวงดังนี้พฤหัสราหูศุกร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธและเสาร์หรือ ห้า แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ค่ะ ในตอนนี้เราได้ทราบลำดับการแทรก ซึ่งเหมือนกับลำดับการเสวยอายุจากตัวอย่างกันแล้วนะคะ คำถามต่อไปก็คือ แต่ละดาวที่เข้ามาแทรก จะแทรกเป็นระยะเวลานานเท่าใด ช่วงต่อจากนี้ไปจะเป็นการอธิบายการหาเวลาของดาวเสวยแทรกค่ะ โหราจารย์ท่านได้อธิบายหลักการเรื่องเวลาที่ดาวแทรก มีหลักการเหมือนดาวเสวยอายุดังนี้ หลักการเสวยอายุของดวงดาว ดาวทั้งแปดนั้นเสวยอายุรวมกันได้ร้อยแปดนับเป็นร้อยแปดปีจนจบอายุไข แต่ละดาวเสวยอายุได้เท่ากับจำนวนปีที่เป็นกำลังของดวงดาว สัดส่วนของการเสวยอายุจึงเท่ากับกำลังของดวงดาวหารด้วยหนึ่งร้อยแปด แต่ละดาวมีสัดส่วนการเสวยอายุมากหรือน้อยตามกำลังของดาวนั่นเอง ดาวที่มีกำลังมากที่สุดคือดาวศุกร์มีกำลัง ยี่สิบเอ็ด ก็จะเสวยอายุนานที่สุด และมีดาวที่กำลังน้อย เช่นดาวอาทิตย์กำลังหก เป็นดาวที่มีกำลังน้อยที่สุด ก็จะเสวยอายุได้น้อยกว่าดาวอื่นๆ ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ที่โหราจารย์ได้กล่าวไว้ก็คือ การเทียบเวลานั้นให้เป็นหนึ่งร้อยแปดปีคิดเต็มเป็นหนึ่งหน่วย ดังนั้นแต่ละดาวจึงมีสัดส่วนมากน้อยตามกำลังของดาว เช่นอาทิตย์มีกำลังหกก็จะมีสัดส่วนเท่ากับหกส่วนหนึ่งร้อยแปดของเวลาทั้งหมด ส่วนดวงจันทร์ที่มีกำลังสิบห้าก็จะมีสัดส่วนเท่ากับ สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยแปดของเวลาทั้งหมด ดังนั้นอังคารพุธเสาร์และดาวอื่นๆก็ทำการคำนวณไล่ไปเช่นนี้ จนถึงดาวศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ดก็จะมีสัดส่วนเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนหนึ่งร้อยแปดของเวลาทั้งหมดนั่นเอง ตามหลักการของการเสวยอายุที่กล่าวแล้ว ดาวแทรกก็ใช้หลักการเช่นเดียวกัน หลักการแทรกของดาว เราจะดูว่าดาวทั้งแปดดาว มาแทรกดาวเสวยอายุได้เท่ากับจำนวนปีหรือกำลังของดาวเสวยอายุ ดังนั้นให้เราเทียบจำนวนปีที่ดาวเสวยอายุเป็นหนึ่งร้อยแปดส่วน ยกตัวอย่างเช่น ดาวอาทิตย์เสวยหกปีเท่ากับหนึ่งร้อยแปดส่วน หนึ่งส่วนของดาวอาทิตย์จึงเท่ากับเศษหกส่วนหนึ่งร้อยแปดปี ตั้งเป็นหลักพักไว้ก่อน ดังนั้นดาวทั้งแปดดาวจะแทรกเสวยดาวอาทิตย์ได้โดยวิธีคำนวณแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือ ดาวอาทิตย์นั้นแทรกอาทิตย์ซึ่งมีกำลังหกจะแทรกได้เท่ากับหกส่วนร้อยแปดเป็นหลักและคูณด้วยหกเท่ากับจำนวนสี่เดือน ส่วนดาวจันทร์กำลังสิบห้าเราก็นำหกส่วนร้อยแปดเป็นหลักนะคะแล้วคูณด้วยสิบห้าดาวจันทร์จึงแทรกอาทิตย์ได้เท่ากับสิบเดือนดาวอังคารมีกำลังเท่ากับแปดแล้วนำหกส่วนร้อยแปดมาตั้งไว้ก่อนแล้วคูณด้วยแปดกำลังของอังคารดาวอังคารจึงแทรกได้ห้าเดือนกับสิบวันต่อมาดาวพุธนะคะคำนวณเช่นเดียวกันแต่ดาวพุธมีกำลังสิบเจ็ดจึงแทรกได้เท่ากับเศษหกส่วนร้อยแปดที่ตั้งเป็นหลักไว้แล้วคูณด้วยสิบเจ็ดจะเท่ากับสิบเอ็ดเดือนสิบวัน ส่วนพระเสาร์นะคะมีกำลังสิบสามารถแทรกอาทิตย์ได้เท่ากับหกส่วนร้อยแปดคูณด้วยสิบก็คือหกเดือนยี่สิบวันดาวพฤหัสบดีมีกำลังสิบเก้าสามารถแทรกอาทิตย์ได้เท่ากับเศษหกส่วนร้อยแปดคูณด้วยสิบเก้าเท่ากับหนึ่งปียี่สิบวันดาวราหูมีกำลังสิบสองแทรกอาทิตย์ได้เท่ากับเศษหกส่วนร้อยแปดคูณสิบสองเท่ากับระยะเวลาแปดเดือนส่วนดาวศุกร์มีกำลังยี่สิบเอ็ดจึงแทรกอาทิตย์ได้เท่ากับเศษหกส่วนร้อยแปดคูณยี่สิบเอ็ดเท่ากับหนึ่งปีกับสองเดือนเมื่อเราเอาเวลาทั้งหมดนะคะมารวมกันที่เป็นการแทรกของดาวทั้งแปดมาแทรกดาวอาทิตย์ที่เสวยอายุรวมกันแล้วก็จะได้หกปีพอดีเป็นการ cross check นะคะก็แสดงว่าการที่เราคำนวณดาวแทรกนี้เราทำได้ถูกต้องสำหรับดาวอื่นๆก็มีหลักการคิดคำนวณในทำนองเดียวกันค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการคำนวณเวลาของดาวแทรกเมื่อจันทร์เสวยอายุเราก็ดูว่าจันทร์นั้นมีกำลังเท่ากับสิบห้าจะเสวยอายุเท่ากับสิบห้าปีเราก็เอาจันทร์มาเท่ากับสิบห้าตั้งไว้เป็นหลักแล้วดูการเรียงลำดับดาวแทรกนับต่อจากจันทร์นะคะก็จะเป็นอังคารพุธเสาร์พฤหัสราหูศุกร์และอาทิตย์วนตามเข็มนาฬิกาดังรูปนะคะหรือจำง่ายๆว่า สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก หนึ่ง เรามาดูวิธีทำกันค่ะให้เทียบจำนวนปีที่ดาวเสวยอายุเป็นร้อยแปดส่วนในตัวอย่างนี้จันทร์เสวยสิบห้าปีเท่ากับร้อยแปดส่วนเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนจึงเท่ากับเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยแปดตั้งเป็นหลักพักไว้ก่อนดังนั้นดาวทั้งแปดดาวจะแทรกดาวที่เสวยอายุได้โดยวิธีคำนวณแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์คือเอาสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยแปดตั้งนะคะแล้วคูณด้วยกำลังดาวแทรกก็จะได้เวลาของดาวแทรกตามรูปนะคะผลรวมของดาวแทรกทั้งหมดนะคะถ้าเราทำถูกต้องก็จะต้องเท่ากับเวลาที่ดาวเสวยอายุพอดีถ้าเรากลัวจะคำนวณผิดนะคะก็ลอง cross check ก็คือเอาเวลาทั้งหมดที่เสวยแทรกมาบวกกลับนะคะถ้าทำถูกต้องต้องได้เท่ากับสิบห้าปีเท่ากับจันทร์เสวยอายุจึงจะถูกต้องผลจากการคำนวณนะคะของเวลาที่มาแทรกดาวจันทร์เรียงลำดับได้ดังนี้ดาวจันทร์แทรกดาวจันทร์ได้สองปีหนึ่งเดือนอังคารเท่ากับหนึ่งปีหนึ่งเดือนสิบวันดาวพุธเท่ากับสองปีสี่เดือนสิบวัน ดาวเสาร์เท่ากับหนึ่งปีสี่เดือนยี่สิบวัน ดาวพฤหัสได้สองปีเจ็ดเดือนยี่สิบวัน ดาวราหูได้เท่ากับหนึ่งปีแปดเดือน ดาวศุกร์ได้เท่ากับสองปีสิบเอ็ดเดือน และดาวอาทิตย์แทรกดาวจันทร์ได้เท่ากับสิบเดือน เมื่อรวมเบ็ดเสร็จก็จะเท่ากับเวลาที่พระจันทร์เสวยอายุคือสิบห้าปีพอดีค่ะ ทีมงานได้แสดงการคำนวณและผลการคำนวณของดาวเสวยและดาวแทรกไว้ให้ครบทุกดาวนะคะ แฟนรายการสามารถเปิดดูได้ สำหรับหน้านี้จะเป็นการคำนวณเวลาของดาวแทรกเมื่อพระอังคารเสวยอายุค่ะเมื่อพระอังคารเสวยอายุก็จะแทรกตัวเองเป็นดาวแรกประมาณเจ็ดเดือน จากนั้นมีดาวเคราะห์เข้ามาเสวยแทรกเรียงลำดับตามหลักการนับแบบทักษาไปจนครบแปดดวง ได้เวลาดาวแทรกโดยลำดับดังนี้ เริ่มจากดาวอังคารแทรกดาวอังคารนะคะ เจ็ดเดือนสามวันแปดชั่วโมง ดาวพุธแทรกดาวอังคารหนึ่งปีสามเดือนสามวันแปดชั่วโมง ดาวเสาร์แทรกดาวอังคารแปดเดือนยี่สิบหกวันยี่สิบหกชั่วโมง ดาวพฤหัสแทรกอังคารหนึ่งปีสี่เดือนยี่สิบหกวันสิบหกชั่วโมง ดาวราหูสิบเดือนยี่สิบวัน ดาวศุกร์หนึ่งปีหกเดือนยี่สิบวัน ดาวอาทิตย์ห้าเดือนสิบวัน และดาวจันทร์แทรกอังคารได้หนึ่งปีหนึ่งเดือนสิบวัน รวมเบ็ดเสร็จก็จะเท่ากับเวลาที่พระอังคารเสวยอายุคือแปดปีพอดีค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการคำนวณหาเวลาของดาวแทรกเมื่อพระพุธเสวยอายุนะคะ พระพุธมีกำลังเท่ากับสิบเจ็ด เสวยอายุเท่ากับสิบเจ็ดปี เป็นดาวที่มีกำลังมาก เสวยอายุนานแล้วก็แทรกได้นานด้วย เป็นไปตามสัดส่วนนะคะ เมื่อพระพุธเสวยอายุ พระพุธก็จะแทรกตัวเองเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปตามลำดับแบบทักษาคือ เริ่มจากดาวพุธแทรกดาวพุธสองปีแปดเดือนสามวันแปดชั่วโมง ดาวเสาร์แทรกดาวพุธหนึ่งปีหกเดือนยี่สิบหกวันสิบหกชั่วโมง ดาวพฤหัสแทรกดาวพุธสองปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบหกวันสิบหกชั่วโมง ดาวราหูแทรกดาวพุธหนึ่งปีสิบเดือนยี่สิบวัน ดาวศุกร์สามปีสามเดือนยี่สิบวัน ดาวอาทิตย์สิบเอ็ดเดือนสิบวัน ดาวจันทร์สองปีสี่เดือนสิบวัน ดาวอังคารหนึ่งปีสามเดือนสามวันแปดชั่วโมง เมื่อรวมกันเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเท่ากับเวลาที่พระพุธเสวยอายุคือสิบเจ็ดปีพอดีค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการคำนวณหาเวลาของดาวแทรกเมื่อพระเสาร์เสวยอายุนะคะ พระเสาร์เสวยอายุจะแทรกตนเองเป็นดาวแรกและไล่เรียงตามลำดับแบบทักษานะคะ เมื่อดาวเสาร์แทรกดาวเสาร์จะแทรกได้สิบเอ็ดเดือนสามวันแปดชั่วโมง ต่อมาดาวพฤหัสแทรกดาวเสาร์หนึ่งปีเก้าเดือนสามวันแปดชั่วโมง ดาวราหูแทรกดาวเสาร์หนึ่งปีหนึ่งเดือนสิบวัน ดาวศุกร์แทรกดาวเสาร์หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนสิบวัน ดาวอาทิตย์หกเดือนยี่สิบวัน ดาวจันทร์หนึ่งปีสี่เดือนยี่สิบวัน ดาวอังคารแปดเดือนยี่สิบหกวันสิบหกชั่วโมง ดาวพุธหนึ่งปีหกเดือนยี่สิบหกวันสิบหกชั่วโมง รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเท่ากับเวลาที่พระเสาร์เสวยอายุคือ สิบ ปีพอดีค่ะ ต่อมาในหน้านี้จะเป็นการคำนวณหาเวลาของดาวแทรกเมื่อพระพฤหัสบดีเสวยอายุนะคะ เมื่อพระพฤหัสบดีเสวยอายุ ดาวพฤหัสก็จะแทรกตนเองเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปตามลำดับทักษะก็คือ ดาวพฤหัสบดีแทรกตนเองแทรกได้ สาม ปี สี่ เดือน สาม วัน แปด ชั่วโมง ดาวราหูแทรกดาวพฤหัส สอง ปี หนึ่ง เดือน สิบ วัน ดาวศุกร์แทรกดาวพฤหัส สาม ปี แปด เดือน สิบ วัน ดาวอาทิตย์แทรกดาวพฤหัส หนึ่ง ปี ยี่สิบ วัน ดาวจันทร์แทรกดาวพฤหัส สอง ปี เจ็ด เดือน ยี่สิบ วัน ดาวอังคาร หนึ่ง ปี สี่ เดือน ยี่สิบหก วัน สิบหก ชั่วโมง ดาวพุธ สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบหก วัน สิบหก ชั่วโมง ดาวเสาร์ หนึ่ง ปี เก้า เดือน สาม วัน แปด ชั่วโมง เมื่อรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเท่ากับเวลาที่พระพฤหัสบดีเสวยอายุ คือ สิบเก้า ปีพอดีค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการคำนวณเวลาของดาวแทรกเมื่อพระราหูเสวยอายุนะคะ เมื่อพระราหูเสวยอายุ พระราหูก็จะแทรกตนเองเป็นดาวแรก แล้วค่อยไล่เรียงไปตามลำดับแบบทักษานั่นคือ พระราหูแทรกพระราหูได้หนึ่งปีสี่เดือน ดาวศุกร์แทรกพระราหูได้สองปีสี่เดือน ดาวอาทิตย์แทรกพระราหูได้แปดเดือน ดาวจันทร์แทรกพระราหูได้หนึ่งปีแปดเดือน ดาวอังคารแทรกพระราหูได้สิบเดือนยี่สิบวัน ดาวพุธหนึ่งปีสิบเดือนยี่สิบวัน ดาวเสาร์หนึ่งปีหนึ่งเดือนสิบวัน ดาวพฤหัสสองปีหนึ่งเดือนสิบวัน รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเท่ากับเวลาที่พระราหูเสวยอายุคือ สิบสอง ปีพอดีค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการคำนวณหาเวลาของดาวแทรกเมื่อพระศุกร์เสวยอายุนะคะ เมื่อพระศุกร์เสวยอายุ พระศุกร์ก็จะแทรกตนเองเป็นดาวแรกแล้วค่อยเรียงลำดับไปแบบทักษา ก็คือดาวศุกร์แทรกดาวศุกร์ได้สี่ปีหนึ่งเดือน ดาวจันทร์แทรกดาวศุกร์ได้สองปีสิบเอ็ดเดือน พระอังคารแทรกดาวศุกร์ได้หนึ่งปีหกเดือนยี่สิบวัน ดาวพุธสามปีสามเดือนยี่สิบวัน ดาวเสาร์หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนสิบวัน ดาวพฤหัสสามปีแปดเดือนสิบวัน ดาวราหูสองปีสี่เดือน เมื่อรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะเท่ากับเวลาที่พระศุกร์เสวยอายุคือ ยี่สิบเอ็ด ปีพอดีค่ะ ในการพยากรณ์จรด้วยหลักของพระเคราะห์เสวยอายุและพระเคราะห์เสวยแทรกตามตำราโลกธาตุกล่าวไว้ว่าการพยากรณ์พระเคราะห์แทรกเสวยให้พิจารณาอย่างองค์จรในชาติสมภพ เช่น อังคารแทรกอาทิตย์ เท่ากับอังคารจรมาถูกอาทิตย์ นั่นก็คือให้นักพยากรณ์ตั้งดาวพระเคราะห์เสวยอายุนั้นเป็นดั่งดาวเดิมนะคะ แล้วใช้ดาวพระเคราะห์แทรกเป็นดาวจรที่จรเข้ามากระทบ แล้วก็ใช้ทำนายตามหลักดาวจรกระทบดาวเดิมนั่นเอง ทีมงานขอจบตอนที่สองเรื่องดาวพระเคราะห์เสวยอายุและดาวพระเคราะห์แทรกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในตอนที่สามจะเป็นตอนจบจะกล่าวถึงคำพยากรณ์ของดาวเสวยและดาวแทรก ขอให้ท่านผู้ชมรอชมกันในคลิปหน้านะคะ ทีมงานตาณฑวะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ